สวัสดีค่ะ
มาดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันคะ
เป็นร้อยกระดิ่งค่ะ
โอ้โหร้อยกระดิ่งนะคะ นี่เลยค่ะ กระดิ่งของมาดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมร้อยกระดิ่งกันนะคะ เราก็จะต้องเตรียมกระดิ่งแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไหนมาดีถือสิลูก นี่นะคะ มันก็จะมีรูตรงนี้นะคะ
เป็ดเป็นหลักกุญแจมือค่ะ
นี่นะคะ มีรูตรงนี้ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือเชือกนะคะ ปลายเชือกเราก็เอาสกอตเทปนะคะ มาติดตรงปลายนะคะ มันจะได้ร้อยง่ายนะคะ โอเค มาดีเริ่มร้อยได้เลยค่ะลูก
น้องจะขิกน้องจะขิก หัวอะไรแล้วอะ
นี่นะคะ ฝึกสมาธิได้เลยโอมตอนนี้ได้2 อันแล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
มันทำไม่ได้อะ
ใจเย็นๆค่ะ มันฝึกสมาธิค่ะ ให้เราใจเย็นนะคะ นั่นไง แล้วอย่างนี้มาดีต้องดึงออกมาใช่ไหมคะ
ดึงออกมา
ดึงมันเลย ดึงออกมาที่ปลายอะค่ะลูก โอเค ใกล้ออกมาแล้วลูก
ไม่ออกมา
ออกมาไหม
ไม่ออก
ดึงที่ปลายตรงนี้ค่ะลูก เนี่ยดึงที่ปลายตรงเนี้ย โอ้เห็นไหมได้แล้วกี่พวงแล้วคะ ได้กระดิ่งกี่อันแล้วคะ นับให้คุณแม่ดูหน่อย
1 2 3
เย้
แล้วก็4ค่ะ ทำไม่ได้ ไม่เอาสกอตเทปออกสิ
สกอตเทปออกมันก็จะบานนะลูก ดึงออกมาเลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
<laughs>
ดูสิคะ อ้า ไม่ได้ดูสิคะ
ตอนนี้ได้กี่ลูกแล้วคะ กระพวนของหนูอ่ะ กระดิ่งของหนูอ่ะ
1 2 3 4 5
แล้ว เย้ อุ้ย ตัวอันนี้มันค้างอยู่ค่ะ ช่วยหน่อยค่ะ ช่วยหน่อยค่ะ
เอาไม่ได้ก็ดันไงเลย
Uh-oh.
เราโตกันไปโตกันไปเราโตกันไปโตกันไป
มันได้เหรอแบบนั้นอ่ะ
มันทำยังไงเนี่ย
ได้แล้ว
ได้อะ ได้อะ
นั่น ว้าว
ใกล้หมดแล้วค่ะ
ใกล้หมดแล้วนะคะเหลืออีกกี่ลูกคะเนี่ย
8 ลูกค่ะ
8เหรอคะ ตั้งใจมากๆเลย ใจเย็นๆค่อยๆทำออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วค่ะมันค่อยๆออกมาแล้วค่ะ โอเคค่ะโอ้โห แล้วอย่างนี้เราก็ต้องดึงมันออกมาใช่ไหมคะ เราดึงออกมาก่อนจริง เราดึงออกมาก่อนจริง มือนึงจับกระดิ่งอีกมือนึงจับเชือกลูก แล้วก็ออกแรงหน่อยออกแรงออกแรง ไงเห็นไหมได้แล้วค่ะเย้ เหลือลูกสุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้กระดิ่งของมาดีเสร็จแล้วค่ะเย้
คุณแม่เอามาทำสร้อยคอให้ปันหน่อย
มาดีนับสิลูกว่ากระดิ่งของมาดีมีกี่ลูกคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
9 ลูกเก่งมากค่ะ
คุณแม่ขาคุณแม่ร้อยสร้อยคอให้วันหน่อยได้ไหม
แล้วไว้เจอกันอีกนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ